ด้วยกายกรรม วจีกรรม ที่ลูกๆทั้งหลาย ได้ทำไป ให้พ่อแม่ ต้องเหนื่อยกาย ลำบากใจ ลูกจะขอกราบ ขอโหสิกรรม บอกแม่ธรณี บอกแม่พระพาย ด้วยกำลังใจว่า ลูกคนนี้ จะเป็นคนดี ของพ่อแม่ ของคุณลุงคุณป้า ของครูอาจารย์ กราบลงที่ตักท่านครับ กราบลงที่ตักท่านเราจะขอพรอันประเสริฐ ขอจิตอันเป็นบุญ ขอกุศลที่เกิดขึ้นในวันนี้ จงมีแก่พ่อแม่ จงมีกำลังใจแก่เราจงมีชีวิตที่ดีที่เห็นที่มีแก่เราทั้งหลาย ลูกครับ หลายคนครับ ไม่ได้เถียงแม่ หลายคนไม่ได้ด่าพ่อ หลายคนไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ แต่เธอมีแขนขาของพ่อแม่ มีลมหายใจที่พ่อแม่ให้ มีร่างกายชีวิตเธอกล้าเอาแขนขานี้กราบพ่อกราบแม่ เธอกล้าเอาแขนขานี้กอดคุณลุงคุณป้าเธอกอดเลยครับกอดพ่อแม่คุณลุงคุณป้าในขณะนี้เดี๋ยวนี้ครับ เธอกล้าที่จะบอกท่านว่าขอเป็นคนดี ขอเป็นลูกที่ดี ขอทำดีแต่ตอบแทนคุณนับแต่นี้ไป สิ่งที่พลาดไปอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือไม่รู้ ด้วยวัยหรือความคึกคะนองพ่อแม่จะลูบหลังให้ลุงป้าจะลูบหัวให้เธอลองฟังเสียงของท่าน เธอสังเกตสิครับมือเราแข็งกระด้าง เพราะท่านเหนื่อยกับการงาน วันนี้ เราขอโอกาสนี้ครับ